จะให้ดูมุมไหนดีครับ ลูกค้าชอบแบบโค้งๆลึกๆเราก็จัดให้ครับ เราก็จัดไปครับผม นี่เป็นบ่อ โคกหนองนาโมเดลนะครับผม สนใจแบบนี้ก็สั่ง ติดต่อเข้ามา สอบถามดูกันได้ครับ นี่ให้ดูครับผม โอเคครับ ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวขุดจบยังไงเดี๋ยวถ่ายอัปเดตลงให้ดูอีกทีครับผม ติดตามครับสวัสดีครับ